พลตรีวัชรพงศ์แก้วแจ้ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก พบปะสื่อมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประชาสัมพันธ์ข่าวสารนโยบาย ผ่านสื่อมวลชน เผยแพร่สู่พี่น้องประชาชน โดยมีนายเสวก สรลัม นายกสมาคมเครือข่ายสื่อสารมวลชนภูมิภาค นายศุภผลจริงจิต อุปนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย สื่อวิทยุ โทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ พร้อมกันนี้พลตรีวัชรพงศ์แก้วแจ้ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ได้แจ้งเชิญสื่อมวลชนร่วมทำข่าว วันสถาปนามณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ครบรอบ สี่สิบ ปีในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ พร้อมกับได้แจกวัตถุมงคลให้แก่สื่อมวลชนที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย ซึ่งพลตรีวัชรพงศ์แก้วแจ้งได้ขอความร่วมมือกับพี่น้องสื่อมวลชน ให้ช่วยนำเสนอข่าวที่เป็นข้อมูลความจริง มีที่มาที่ไป เพื่อนำไปเป็นข้อมูลนำเสนอหน่วยเหนือ และแก้ปัญหาบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในทุกด้าน สำหรับปัญหาใดที่หน่วยทหาร โดยเฉพาะมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จะช่วยเหลือได้สนับสนุนได้ผ่านช่องทางของสื่อ ก็มีความยินดีที่จะร่วมมือเพื่อช่วยแก้ไขปัญหา แต่หากปัญหาใดที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการ ก็จะนำไปหารือกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจ และให้นำเสนอในเรื่องขององค์กรและหน่วยงาน
ครับวันนี้ที่ที่เชิญพี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์มาพบปะก็ประการแรกก็คือผมมารับหน้าที่ตั้งแต่ หนึ่งตุลาที่ผ่านมานะครับเป็นระยะเวลาหกเดือนก็ยังไม่มีโอกาสได้พบสื่อก็หลักๆก็คือจะ เชิญมาเพื่อทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมจะกิจกรรมอะไรแล้วแต่ วัตถุประสงค์คือผมก็ไม่ต้องการที่จะโปรโมตตัวเองหนึ่งละไม่โปรโมทหน่วยแต่ต้องการสื่อให้สังคมส่วนรวมโดยเฉพาะสังคม เด็กยุคใหม่ต้องการรับรู้รับทราบว่าหน่วยหรือองค์กรต่างๆเนี่ยได้ทำงานอะไรกัน โดยเฉพาะงานที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อะไรก็แล้วแต่ ผมจำได้ว่าก้าวแรกที่มาเนี่ยพื้นที่เพชรบูรณ์ที่รับหน้าที่เมื่อวันที่หนึ่งตุลาประสบปัญหาก็คือน้ำท่วมที่พื้นที่หล่มสักผมก็ก้าวมาภารกิจแรกก็คือได้เข้ามีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหล่มสัก อยากจะพบก็คืออย่างน้อยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ ต้องการพี่น้องสื่อมวลชนสะท้อนถึงปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ในทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องความมั่นคงในทุกด้าน ที่ต้องการสะท้อนไปยัง จากหน่วยเหนือในส่วนราชการที่ผมพอที่จะสื่อไปได้เพื่อผลักดันหรือว่าไปพูดคุยบนพื้นฐานของข้อจริง ข้อเท็จจริงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะเข้าไปพบพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่เริ่มแรก นั้นความคุ้นเคยต่อพื้นที่เนี่ยผมยอมรับว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยจะรับรู้รับทราบปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนนั้นปัญหาที่แท้จริงตรงนี้ผมอยากได้รับการสะท้อนกลับมา อย่างน้อยผมก็จะได้ จัดความเร่งด่วนในการช่วยเหลือ หรือไม่ก็พูดคุยกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลที่ขาดการดูแลในในทุกเรื่องในทุกด้าน อย่างน้อยมีการ ประชุมหารือหรือไม่ก็เสนอแนะ หรือปัญหาต่างๆที่ผมมาอยู่ในพื้นที่ก็บางทีก็มีมีหนังสือเข้ามาบางทีบางเรื่องก็ตอนนี้ก็รับไว้แต่ว่ารับไว้ก็ ต้องมาศึกษาข้อจริงให้ข้อเท็จจริงเนี่ยสื่อเนี่ยมีอยู่แล้ว บางปัญหาเนี่ยสื่อเอาข้อเท็จจริงมาให้ผมข้อจริงก็คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ ในทุกเรื่องทุกด้านตรงนี้ผมก็จะ ดูแล ภายใต้อำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ผมเนี่ยรับผิดชอบพื้นที่จังหวัด เพชรบูรณ์กับจังหวัดพิจิตรอย่างจังหวัดพิจิตรตอนนี้ ปัญหาวัดบางคลานก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ผมอาจจะต้องเข้าไปดู ผมไปดูผมก็ต้องเอาข้อจริงเป็นหลักข้อจริงเท่านั้นที่จะจะจะยืนยันความถูกต้องได้ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง งั้นผมก็อยากจะขอความร่วมมือกับพี่น้องสื่อว่าอันไหนที่เป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง ที่ ที่มีที่มาที่ไปนะอย่างน้อยให้ผมได้ได้กลั่นกรองหรือได้พิจารณา เพื่อเอาไปเป็นข้อมูลนำเสนอหน่วยเหนือแล้วก็แก้ปัญหาแก้ปัญหาบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในทุกด้านประมาณนี้ครับแล้วเนื่องในโอกาส เดือนหน้าเนี่ยวันที่เก้าพฤษภาก็อยากจะ ถือโอกาสที่พบปะครั้งนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนเข้าไปร่วมงานวันสถาปนามณฑลทหารบกที่สามสิบหกครบรอบสี่สิบปีก็เชิญทุกท่านนะครับเวลาประมาณสัก เก้าโมงสี่สิบห้าหรือ สิบโมงเช้า แล้วก็ไปร่วมทานข้าวพูดคุยกันแล้วก็หลังจากนี้เข้าใจว่ามิติของการพบปะ การสะท้อนปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์เนื่องจากสื่อเนี่ยมีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนไปเร็วมากสื่อเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังมีหนังสือพิมพ์มีอะไรอ่านซึ่งมันช้าแต่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีเวลาหยุดนะครับค่ำเมื่อคืน เราสามารถรับรู้ข่าวสารได้ แล้วปัญหาบางเรื่องเนี่ยมันไม่เลือกเวลามันเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เกิดงั้นปัญหาตรงเนี้ยอันไหนที่หน่วยทหารโดยเฉพาะมณฑลทหารบกที่สามหกที่จะช่วยเหลือได้ สนับสนุนได้ผ่านช่องทางของสื่อเนี่ยผมก็ยินดีที่จะรับนะครับค่ำเมื่อคืนถ้ามีอะไรก็สื่อกันอย่างน้อยวันนี้ ก็สร้างช่องทางการประสานพบปะพูดคุยการแลกเปลี่ยน ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อจะช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าปัญหาบางเรื่องที่ที่มันเกี่ยวข้องส่วนราชการผมก็จะหารือผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บังคับการตำรวจซึ่งผมก็ พูดคุยกัน ในในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็ ถ้าอันไหนที่ที่เป็นเรื่องที่ผมสามารถ ดำเนินการได้เองก็จะดำเนินการ แต่ทั้งหมดก็จะจะพูดคุยหารือให้เกียรติท่านพ่อเมืองจะไม่ทำใดโดยพละการ ผมทำงานแบบเป็นเป็นทีมเป็นคณะ ขอขอไม่เป็นพระเอก ขออยู่เบื้องหลังงานต่างๆเนี่ยขออยู่เบื้องหลัง จะไม่ขอเด่นหรืออะไรต่างๆงั้นถ้าจะจะต้องนำเสนอข่าวในส่วนผมเนี่ยผมไม่อยากให้นำเสนอเฉพาะบุคคล ให้นำเสนอในรูปขององค์กรและหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การทำงานแก้ไข ปัญหาต่างๆมันไม่ได้เกิดได้มิติเดียวมันเกิดได้หลายมิติเป็นส่วนราชการต่างๆเกี่ยวข้องกันนั้นผมจะชวนส่วนราชการต่างๆเข้ามาร่วมแก้ปัญหา ผมจะไม่แก้ปัญหาโดยเป็นพระเอกคนเดียวนี่คือวิธีการและแนวคิดที่ผมทำมานานแล้วนะครับ